ใครที่ตัวเกมนะครับยังเป็น 0.44.1 อยู่นะครับ ยังไม่มีเมืองใหม่ใช่ไหมแล้วยังไม่ได้เข้าเบต้านะครับ ผมมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะเล่นแผนที่ใหม่ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าเบต้าให้เราเข้าลิงก์ APK ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ จากนั้นมันจะมาหน้าแบบนี้นะครับ เวอร์ชันล่าสุดของ APK จะเป็น 0.44.8 เรากดดาวน์โหลดไปเลยครับ อันนี้เฉพาะ Android นะ กดดาวน์โหลดนะครับ ปุ่ม ลูกศรชี้ลงนะครับ เวอร์ชันล่าสุดของเกมตอนนี้คือ 0.44.9 นะครับ ในเบต้านะ แต่ว่า ใน APK เนี่ยเขายังเป็นจุด8อยู่นะครับ แต่เราก็เอามาเล่นแผนที่ใหม่รอก่อนได้ กดเปิดเลยแล้วโหลดเสร็จนะครับ เขาจะให้เราติดตั้งทับนะครับ กดติดตั้งไป แนะนำให้เซฟเกมก่อนนะ ใครที่ยังไม่ได้กดเซฟเกมนะครับ ผมลืมบอกเมื่อกี้ แนะนำให้กดเซฟเกมก่อน ก่อนที่จะดาวน์โหลด APK มาทับนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเข้าเกมมา ตัวเกมจะเป็นเวอร์ชัน 0.44.8 นะครับ มีเมืองใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ